ในชีวิตประจำวันหรือการทำงานของเรา มีสิ่งหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลย นั่นคือการพบปะพูดคุย และการสื่อสารกับผู้คนรอบข้าง โดยไม่ว่าคุณจะเป็นใคร การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้เรามาเรียนรู้การเข้าใจถึงผู้คน และการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้คนรอบตัว ผ่านข้อคิดที่น่าสนใจของ Dale Carnegie ผู้ที่เป็นทั้งนักเขียนนักพูด และครูสอนด้านมนุษยสัมพันธ์ ชื่อดัง เจ้าของหนังสือที่ขายดีที่อยู่บนชั้นหนังสือของ ซี อี โอ และผู้นำระดับโลกทั่วโลก How to Win Friends and Influence People วิธีผูกมิตรและจูงใจคน มาลองฟังกันนะครับ หนึ่ง หากคุณต้องการเก็บน้ำผึ้ง อย่าเตะรังผึ้ง ประโยคนี้สอนให้เราเข้าใจว่า หากต้องการความร่วมมือจากผู้อื่น เราต้องหลีกเลี่ยงการใช้วิธีที่รุนแรง อย่างการวิพากษ์วิจารณ์ หรือการตำหนิพวกเขา เพราะจะทำให้เขาไม่พอใจ และไม่อยากให้ความร่วมมือกับเรา เราควรจะใช้คำพูดในเชิงบวก และให้เกียรติ เพื่อให้ได้รับความร่วมมือที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน และผู้ใต้บังคับบัญชา สอง เมื่อติดต่อกับผู้คน จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้ติดต่อกับสิ่งที่มีชีวิตที่มีตรรกะ แต่ติดต่อกับสิ่งที่มีชีวิตที่มีอารมณ์ เพราะมนุษย์มักใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลในการโน้มน้าว เราจึงควรใช้วิธีการจูงใจที่เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้ฟังมากกว่าการยกเหตุผลเพียงอย่างเดียว เช่น เล่าเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ และสร้างความห่วงใยในตัวพวกเขา จะช่วยให้การสื่อสารในที่ทำงานมีพลังมากขึ้น สาม จำไว้ว่าชื่อของใครสักคน คือเสียงที่ไพเราะและสำคัญที่สุดสำหรับคนคนนั้นในทุกภาษา Dale Carnegie เขาได้ชี้ให้เห็นถึงพลังแห่งการจำและเรียกชื่อผู้คนได้อย่างถูกต้อง เพราะการกระทำเช่นนี้ แสดงให้เห็นว่าเราให้ความสำคัญและนับถือพวกเขา ซึ่งช่วยสร้างความรู้สึกที่ดี และความผูกพันกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หรือหัวหน้า สี่ คุณไม่มีทางชนะการโต้แย้งได้หรอก เพราะถ้าคุณแพ้ก็คือแพ้ แต่ถ้าคุณชนะ คุณก็ยังแพ้อยู่ดี การโต้เถียงเพื่อเอาชนะกัน ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ดี เพราะต่อให้เราเถียงชนะ เราก็อาจจะเสียความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายหนึ่งไป ดังนั้นเมื่อเจอความขัดแย้ง ให้มุ่งเน้นไปที่การสื่อสารเพื่อความเข้าใจ และร่วมกันหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ห้า จงปล่อยให้อีกฝ่ายได้พูดมากๆ อย่ายึดครองบทสนทนา แต่ควรเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงความคิดเห็น โดยที่เราเป็นฝ่ายรับฟังเป็นส่วนใหญ่ การให้อีกฝ่ายพูดมากๆ จะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และได้รับความเคารพ ซึ่งจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี หก สีหน้าและการแสดงออกของคุณ มีความสำคัญยิ่งกว่าเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่หลายเท่า Dale Carnegie เขามักจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของสีหน้า ท่าทางและน้ำเสียง เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของผู้ที่เราสนทนาด้วย มากกว่าคำพูดที่เราพูดเสียอีก เพราะฉะนั้น เราจึงควรระมัดระวังการแสดงสีหน้าท่าทางและน้ำเสียง ควรแสดงให้เป็นมิตร ยิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อสร้างความประทับใจที่ดีให้กับผู้คน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ในที่ทำงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงาน เจ้าของธุรกิจ หรือผู้บริหาร การนำข้อคิดเหล่านี้ของ Dale Carnegie ไปใช้ จะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงาน และในชีวิตส่วนตัวอย่างแน่นอน